ประจุมีการควอนไทซ์ charge is quantized ซึ่งภาษาไทยเนี่ยบางทีเราก็ใช้ quantize ตอเต่า หรือบางทีก็จะใช้ quantize ทอทหารก็ได้ ก็คือมันก็คือ quantize เหมือนกัน ซึ่งมันทำไมถึงประจุถึงมีการ quantize แล้ว quantize คืออะไร ก็คือ quantize เนี่ยก็คือปริมาณที่ quantity such as charge ปริมาณเช่นประจุเนี่ยสามารถมีค่าเป็นค่า discrete แทนที่จะมีค่าเป็นค่าใดๆก็ได้ ซึ่งอธิบายแบบนี้อาจจะยังงงๆ ก็อย่างเช่นว่าประจุเนี่ยจะจะเป็น n เนี่ยก็คือ number of charge carriers จะเป็นบวกหนึ่งหรือลบหนึ่งบวกสองหรือลบสองบวกสามหรือลบสามไปเรื่อยๆแบบนี้ ซึ่งอันนี้คือ quantize มันจะไม่เป็นแบบ หนึ่งจุดสาม แปดจุดสี่สอง อะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้คือไม่ quantize นั้นถ้า quantize เนี่ยก็คือบวกลบหนึ่งบวกลบสองบวกลบสามอะไรอย่างเงี้ยคือการ quantize ซึ่ง charge เนี่ยมันคือ Q Q เนี่ยเท่ากับ N E ส่วน E เนี่ยก็คือ elementary charge ซึ่ง elementary charge เนี่ยก็คือมีค่าประมาณเท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์สอง คูณสิบ ยกกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์ประจุเนี่ยมีหน่วยเป็นคูลอมป์ซึ่ง อย่างเช่น ยี่สิบ บวก ยี่สิบ E เนี่ยก็คือ E นี่ก็คือ elementary charge ก็จะถูกต้อง หรืออย่างลบแปด E เนี่ยก็จะถูกต้อง แต่ว่าถ้าจะเป็น สามจุดสี่เจ็ด E เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ถูกต้อง หรือ สี่จุดห้าเจ็ดสามสองสี่ อย่างเงี้ยก็ไม่ถูกต้องเพราะมันไม่ quantize เพราะเพราะ charge เนี่ยจะมันจะต้องเป็น quantize ซึ่งถ้าเรามาดู particle ของแล้วก็ประจุ particle ของอิเล็กตรอนเนี่ยก็จะมี charge เป็นลบ e ส่วน particle อนุภาคโฟตอนเนี่ยโปรตอนเนี่ยก็จะเป็นประจุก็จะเป็นบวก e ส่วนนิวตรอนเนี่ย charge ก็จะเป็นศูนย์โอเค แล้วเราก็จะรู้จักกับคำว่า quantize ซึ่งประจุเนี่ยมีการ quantize ก็จะประมาณนี้ครับ